ก็คลิปนี้ก็เราก็จะมาเป็นเด็กแว้นคลิปหนึ่งละกัน ก็คลิปนี้เราจะมา เป็นเด็กแว้นคลิปหนึ่ง มีเมื่อไหร่จะหาห้องเจอวะเนี่ยผ่านไป30 วิแล้วเนี่ย รอนาน ก็เพื่อจะมีคนงงนะผมมันต้องมีคนงงเมื่อไหร่แบบมึงพูดเหี้ยอะไรวะพี่ คือแบบว่าผมจะบอกว่าเนี่ยก็คือแบบผมจะแบบว่า หารถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มาเบิ้ลแว้นทั้งเกม นั่นแหละนะ นั่นแหละคือคอนเทนต์ที่ผมอยากจะทำแต่ตอนนี้เอาปืนป้องกันตัวก่อน เก็บปืนอะเมื่อกี้ผมเห็นคนลงตรง แถวๆตรงแม่น้ำตรงนู้น เขาอยู่ไหนอะเขาอยู่บนป้อมเหรอน่าจะใช่แล้วมั้ง แต่ว่าด้วยความที่แบบผมแบบจะไปหารถก่อนคือแบบว่าเรามาทำคลิปเราไม่ได้มายิงคนคลิปเราแบบมันไม่ใช่การยิงคนคลิปเราคือการมาขับรถเล่นทั้งเกมแต่ว่าเรายังไม่เจอรถเลย แต่ฟาร์มไปก่อนละกันเผื่อแบบรถพังจะได้แบบสู้กับคนอื่นได้ ไปดูหน่อยสิว่าคนบนป้อมเขายังอยู่หรือเปล่าแบบว่าแบบเราไปทักทายเขาหน่อยแบบอยู่หรือเปล่าจ้าเขายังอยู่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวขอโทษครับผมขอโทษที่ผมมาทักทายแบบ เฮ้ยเขาอยู่บนป้อมอ่ะแบบยิงลำบากยิบหายเลยแบบถ้าเขาไม่ออกมาเรายิงก็แบบโอ้ยใจกูดันไปก็ลำบากถอยก่อนดีกว่ามุมเรามันไม่ได้ยิง ไปฟาร์มก่อนดีกว่า เดี๋ยวฟาร์มเสร็จแล้วเราค่อยมาสู้กับเขาทีหลังก็ได้ ค่อยสู้กับเขาท้ายเกมเอากูรู้สึกว่าแม่งมันไม่ใช่คอนเทนต์เลยแบบว่าขับรถทั้งเกมมึงดูดิสัตว์แม่งวงแม่งบีแม่งอย่าแบบ วง2วง3เลยกูยังไม่ได้รถมอไซค์เลยเนี่ย เฮ้ยลำบากชิบหายเลย ตามหารถมอไซค์อยู่แต่แบบโอ้เฮ้ยตาย ยาก็มีตั้งเยอะแยะ ขับรถสปอร์ตไปหามอไซค์แล้วกัน เผื่อว่าแบบ จะมีมอไซค์อยู่แถวนี้ เอ็นเนี่ยสุดท้ายก็เจอโอ้โหไม่เสียกับการที่เอา skill รถมาเลยสุดท้ายก็เจอมอไซค์เราจะขับมอไซค์ไปแบบ ไปชนคนกันแต่แบบก่อนหน้านั้นพันเกาะก่อนกันไป กินเห็ด นิดนึงไอ้กูไม่รู้ทำไมกูต้องกินด้วยแบบกูไม่เข้าใจตอนที่แบบกูเล่นเกมแบบกูมาพากอีกทีแบบกูทำอะไรลงไปแต่ว่าช่างมันเถอะนะ การขับรถแบบนี้คงไปสอบแบบใบขับขี่ก็คงไม่น่าจะผ่านนะเมื่อแต่เราเจอคนละ แต่ว่าเราต้องคนรถกลับไปเพื่อชนเขาแบบว่ายาเรามีตั้ง20 กล่องเราไม่กลัวอยู่แล้ว อ่ะชน มึงรถแบ่งเบาโอ๊ยใจเย็นอย่าเพิ่งยิง มันกลับรถก่อน ชนไอ้ทำไมต้องชนไอ้วอลด้วยมันรถพังไอ้สัตว์ไอ้กูยังทำไม่คลิปไอ้ตั้งไอ้วอลแบบ คลิปกูยังไม่แบบกูยังทำคลิปไม่เสร็จเลยได้แบบ โอ้ยจะตาย ลนล้านพันยาก่อน ขอพันยาก่อน พันยาเสร็จแล้วเราค่อยมาสู้กันแบบว่า เฮียคลิปกูก็จะไปแบบอะไรวะนั่นกลัวคลิปนี้มันไม่ควรจะตั้งชื่อว่าแบบขี่รถทั้งเกมแล้วมันตั้งชื่อว่าอะไรดีอะ ขอคิดก่อนแล้วกัน เฮ้ยแม่งไม่ตายได้ไงสัตว์กูยิงไปตั้งไม่20กว่านัดลูกซองแบบ เฮ้ยก่อสีแม่งทำไมมันหนาจังวะแล้วเลือดดูเลือดมันไอ้สัตว์คืออะไรทำไมพระเจ้ามันโหดร้ายกับกูแบบนี้ แล้วคลิปกูก็จบโดยการที่แบบกูขับรถได้แม่งไม่ถึงนาที เยี่ยมไปเลย พอกับ พอลำบากชิบหายเลยขับรถก็แม่งขับไม่เป็นด้วย เฮ้ย ไปละคลิปเราก็คงจะมีแค่นี้ไม่ตั้งชื่อว่าขับรถทั้งเกมแล้วล่ะตั้งชื่ออะไรดีวะ